หลังมฤตยูย้ายดวงคนราศีกุมจะเป็นอย่างไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ช่วงนี้คนราศีกุมจะมีเรื่องมีปัญหาเข้ามามากขึ้นเพราะดาวเสาร์ได้เริ่มย้ายเข้าราศีกุมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้นด้วยเรื่องราวหนักและเบาที่เริ่มทยอยเข้ามาทั้งเรื่องผู้ใหญ่ บุตร บริวาร หรือคนรอบๆตัวคนที่เราเคยผูกพันอาจจะมีเหตุให้ต้องห่างไม่ได้อยู่ด้วยกัน หากชาวราศีกุมอยากตอบแทนก็ควรทำให้เต็มที่ให้ดูแลให้ดีที่สุดตามกำลัง ถ้าทำได้ควรงดเว้นการกินเหล้าเว้นการฆ่าสัตว์ ให้พยายามถือศีลห้ามากน้อยตามแต่ที่สามารถทำได้ แผ่ส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร หลังจากนี้ไปให้ทำใจให้เข้มแข็ง เพราะคุณอาจจะต้องแบกรับภาระทุกอย่าง ทั้งเรื่องตัวเองและคนรอบตัว คุณอาจจะต้องรับบทผู้นำครอบครัวไม่ว่าอยากหรือไม่อยากเพื่อจะพาทุกๆคนเพื่อปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตแล้วไปต่อ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ